ก็เรียนแบบนี้นะครับ เรื่อง เมืองสีเขียว ผมนั่งที่นี่มา ยี่สิบ ปีแล้ว ผมก็พยายามทำที่นี่เดิมทีเนี่ยเป็นที่พื้นที่แห้งแล้ง หน้าแล้งเนี่ยไม่มีน้ำเลย มีแต่ความแห้งแล้งกันดารหน้าน้ำน้ำท่วมนะซึ่งเป็นปัญหาซึ่งซ้ำซากมาก ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้ามันเป็นแบบนี้ นโยบายที่เราจะนำมาสู่พัฒนาท้องถิ่นเนี่ย มันควรจะต้องมีอะไรมีน้ำผมเริ่มมาจากน้ำก่อนนะครับเราบริหารจัดการน้ำจนมาถึงวันนี้มันมั่นคงสมบูรณ์แล้ว แล้วก็เริ่มมาปลูกต้นไม้ เมื่อปีประมาณห้าแปด เพราะเราจะแก้ปัญหาความร่ม ความแห้งแล้งนะครับให้เกิดความร่มเย็นให้ได้เมื่อมีน้ำต้นไม้ก็ต้องอาศัยน้ำนั้นคำว่าเมืองสีเขียวผมเนี่ยผมทำมา เจ็ดแปด ปีแล้วนะครับวันนี้มันเกิดผมผลเป็นรูปธรรม เรามีต้นไม้อยู่ทั้งหมดเนี่ย เจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อยสามสิบสอง ต้น ต้นไม้ซึ่งอายุที่เราปลูกใหม่นะอายุมันก็ประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้ว ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราได้นะวันนี้เรื่องเมืองสีเขียวเรื่องเราสร้างความร่มเย็น อากาศที่นี่นะจะบริสุทธิ์กว่าที่อื่นๆนะครับเรามีความร่มเย็นเรามีความร่มรื่น ป่าไม้ก็คือป่าไม้ต้นต้นไม้ต้นเนี่ยเป็นป่าไม้ ไม่ได้ นะครับวันนี้เรามีต้นไม้เนี่ย เจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อยสาม ต้นเป้าหมายเราภายในปี เจ็ดสอง แผนที่เราทำโครงการคือจะเราจะต้องปลูกต้นไม้ทั้งหมด หนึ่งแสนห้าหมื่น ต้น ภายในปี เจ็ดสอง นะครับซึ่งเมืองสีเขียวเนี่ย เราเชื่ออย่างนี้นะและเราก็ โดยเฉพาะตัวผมเองเนี่ยวิสัยทัศน์ในการพัฒนา อบต.เนี่ยเรื่องโลกร้อนอันนี้เราเราเรียนรู้มานานแล้ว ว่า ถ้าเราไม่แก้ไขปัญหาในการปลูกป่าหรือรักษาสิ่งแวดล้อมที่ดีเนี่ยในอนาคตเราเจอปัญหาโลกร้อนแน่ซึ่งมันมาถึงจริง มาถึงเร็วกว่าปกติวันนี้เราได้รับ ความร้อน สี่สิบ องศามันไม่น่าเชื่อนะมันมาเร็วกว่าปกตินั้นพื้นที่เราเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่อุณหภูมิต่ำกว่าข้างนอก นะเรากล้ายืนยันได้นะได้ว่าพื้นที่ต่อทับน้ำเนี่ย อุณหภูมิเนี่ยต่ำกว่าข้างนอกอันนี้ความแห้งแล้งเราหมดไปแล้ว ตอนนี้เราก็มีสิ่งแวดล้อมที่ดีเรามีความร่มรื่นแล้วครับ
ก็ในส่วนของตรงนี้หนึ่งเลยเนี่ยผมเนี่ย เป็นรองนายกด้วยแล้วผมก็นำพาพี่น้องประชาชนผมเนี่ยปลูกต้นไม้ด้วย ผมเนี่ยก็มีแปลงทดลองที่ผมนำพาปลูกเป็นตัวอย่างอยู่สี่ไร่ปลูกต้นไม้ไปประมาณ สี่ห้าร้อย ต้นแรกๆทุกคนก็ยังไม่ไม่ไม่เห็น พอผมทำได้ประมาณ สี่ห้า ปีหลังจากนั้นมาก็มีประชาชนเริ่มทำตาม พอเห็นเห็นความสำคัญเห็นความร่มรื่น เห็นเห็นประโยชน์ของของการปลูกป่านะครับพี่น้องประชาชนก็จะเริ่มตามมา หลังๆมานี้ก็มีพี่น้องประชาชนทำตาม หลายหลายไร่หลายราย
ค่ะก็สนับสนุนนโยบายก็คือ ในเรื่องการทำวิจัยนะคะเกี่ยวกับการสร้างเมืองสีเขียวนะคะเกี่ยวกับการลดคาร์บอนเครดิตนะคะเกี่ยวกับการลดปริมาณขยะนะคะที่เป็นส่วนหนึ่งในการลดภาวะ โลกร้อนค่ะ